ทำอะไรอยู่จ๊ะหนิง
กำลังแพ็คของจัดส่งลูกค้าค่ะเนี่ยเดี๋ยวกำลังนับออเดอร์นะคะอันนี้เป็นของตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของลูกค้าที่สั่งซื้อไว้นะคะ
ของหนิงหมดนี่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะของหนิงหมดนี่เลยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วหมดนี่ดูเหมือนว่าจะเยอะนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่พอเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเมื่อเช้านี้มันเกิดปรากฏการณ์ช็อกโลกเลยค่ะคือเรารู้แล้วว่ายาสีฟัน หนึ่งหมื่น หลอดเนี่ยจะเข้ามาที่เมืองไทยเช้านี้นะคะเราก็เตรียมการสั่งซื้อเต็มที่เลยเชื่อไหมคะว่า หนึ่งหมื่น หลอดเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะโซเอาคือขายออกหมดเลยโชคดีนะคะที่หนิงตัดสินใจสต็อกเผื่อไว้ด้วยนะคะเผื่อไว้สำหรับลูกค้าเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจโอนเงินนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะสต็อกก็เหลือไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ
อืม แล้วหนิงทำยังไงคะเนี่ยทำไมถึงขายดีขนาดนี้คะ
ตัวนี้เหรอคะทำไมถึงขายดีใช่ไหมคะต้องบอกเลยว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยาสีฟันนะคะแต่ว่ามันคือทรีทเมนต์เจ็ดวันฟันขาวค่ะนำเข้ามาจากอเมริกานะคะแล้วก็เป็นยาสีฟันที่ทันตแพทย์ที่อเมริกาเนี่ยแนะนำให้ใช้ด้วยเขาอ่ะใช้ยาสีฟันตัวนี้นะคะในการฟอกฟันให้สำหรับลูกค้าเพราะว่ามันมีสารสิทธิบัตรอยู่นะคะสารซิลิก้าเนี่ยจะเป็นสารที่ทำให้ฟันขาวนะคะโดยที่ไม่ทำลายเนื้อฟันและที่สำคัญคือแปรงทุกวันเนี่ยเราจะไม่เสียวฟันนะคะมันมีตัวฟลูออไรด์ด้วยนะคะฟลูออไรด์ก็จะป้องกันไม่ให้เราฟันผุถ้าเราเห็นคำว่า AP ยี่สิบสี่ เนี่ยมันหมายถึง anti plaque ค่ะ anti plaque ก็คือจะทำให้เราเนี่ยลดการสะสมของหินปูนแล้วก็ขจัดคราบชากาแฟที่เกาะเกาะอยู่ที่หน้าฟันของเราเพราะฉะนั้นทั้งหมดองค์ประกอบเหล่านี้ที่อธิบายมาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มฟันขาวอย่างมั่นใจมีสุขภาพฟันที่แข็งแรงนะคะไม่ทิ้งคราบเหลืองๆอยู่บนร่องฟันเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนื่องจากว่ามันครบองค์ประกอบทั้งหมดเลยมันก็เลยขายดีนะคะแล้วก็ไม่ได้ขายดีเพียงแค่กระแสนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยลูกค้ามีการสั่งซื้อไปใช้แล้วแล้วพอเขาใช้เขาใช้ดีเขามีการแนะนำบอกต่อให้กับพ่อแม่พี่น้องเขาด้วยนะคะเพราะว่าหาซื้อก็หาซื้อยากด้วยนะคะบางคนเนี่ยบินไปซื้อที่อเมริกาเลยนะคะอืมตัวนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะกำหนดการเข้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยังไม่มีนะคะใครที่ตอนนี้สนใจแล้วก็อยากจะได้เนี่ยให้ inbox มาหาหนิงเลยนะคะแล้วเดี๋ยวหนิงจะจัดส่งให้นะคะของหนิงเนี่ยราคาพิเศษเลยเพราะว่าสั่งซื้อมาเยอะมากนะคะก็ใครที่สนใจก็ลอง inbox มาดูนะคะ ขอแพ็คของก่อนนะ